ทำไมปิดสวิตช์ไฟแล้วไฟยังเดินอยู่นะครับ ปลั๊กไฟผมเนี่ย mark จุดสีแดงไว้นะครับ ก็เพื่อให้ได้เป็นจุดสังเกตนะครับ ที่ mark สีแดงไว้เนี่ยก็คือจะต้อง เสียบในส่วนของเส้นที่มีสักนะครับ และที่เป็นสีแดงเนี่ยจะต้อง ไฟจะต้องออกตรงรูตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราลอง test กันครับ ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ ถ้าเสียบสลับด้าน ตัวนี้นะครับ เสียบไม่ตรงกับสีแดงนะครับ เราลองเช็คไฟดูครับ ใช้อุปกรณ์เช็คไฟนะครับ แบบไม่สัมผัสนะครับ เห็นไหมครับ เราไม่ได้เปิดสวิตช์เลยนะครับ แต่ปรากฏว่า มีไฟเข้ามาแล้วนะครับ ลองจิ้มเสียบดูครับ มีไฟเข้านะครับ นี่เป็นสาเหตุหนึ่งว่าทำไม ไฟถึงดูดนะครับ กรณีที่ทั้งๆที่ยังไม่ได้กดสวิตช์เปิดเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองสลับสายดูอีกทีครับ อุปกรณ์ที่ใช้ตรวจนะครับ เป็นอุปกรณ์วัดไฟ นะครับ ลองดูครับ นะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีสัญญาณไฟเข้าเลยนะครับ แล้วพอ จิ้มอุปกรณ์ไปนะครับ ก็ไม่มี นะครับ กดสวิตช์เปิดไฟนะครับ แล้วเราลองทดสอบดูครับ นะครับ มีไฟเข้านะครับ ลองจิ้มในส่วนของ ที่ mark แดงนะครับ ขึ้นสีแดง อันนี้ไม่ขึ้นนะครับ นี่เป็นข้อแตกต่างครับ ถ้าเราเสียบไฟสลับด้านเนี่ย มันเป็นสาเหตุได้ว่าแม้เรากดสวิตช์ปิดไฟเอาไว้อยู่แล้วเนี่ย ไฟก็จะดูด อุปกรณ์ตรวจสอบไฟนะครับ เป็นไขควงวัดไฟนะครับ อย่าเอาไขควงธรรมดาไปเสียบนะครับ อันตรายนะครับ ถ้าเป็นเด็กต้องมีผู้ใหญ่แนะนำนะครับ สวัสดีครับ